วันนี้ผมจะมาขยายความครับของคำว่าบางปูยั่งยืนนะครับ หลาย ๆ ท่านนะครับ คงเคยได้ยินคำว่าบางปูยั่งยืนมาแล้วนะครับ แต่ว่าจะยั่งยืนอย่างไรนะครับ ยุทธศาสตร์เป็นอย่างไร ทางเทศบาลตำบลบางปูเนี่ยมีแผนในการที่จะทำให้บางปูยั่งยืนอย่างไร วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังครับผม สวัสดีครับ ผมเอกลักษณ์ Srichompan ครับ รองนายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลบางปูครับ ด้วยองค์การยูเนสโกนะครับมีการกำหนดยุทธศาสตร์ครับของการทำให้โลกนี้มีความยั่งยืนนะครับ ซึ่งทางเทศบาลตำบลบางปูเนี่ยก็นำนโยบายนั้นมาปรับใช้นะครับ ให้เหมาะกับพื้นที่ของ เทศบาลตำบลบางปูของเราด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นคำว่าบางปูยั่งยืนอย่างแท้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับว่า เจ้า SDG นะครับหรือว่า Sustainable Development Goal นะครับก็คือการพัฒนาที่ยั่งยืนนั้นนะครับ มีทั้งหมด 17 ข้อเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ ข้อที่1นะครับของ SDG นะครับก็คือการขจัดความยากจนครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะตีความการขจัดความยากจนเนี่ยครับด้วยการที่เอาอาหารไปให้หรือว่าหางานให้ทำนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ การขจัดความยากจนนั้นเนี่ยมีความหมายที่ใหญ่กว่านั้นนะครับ ก็คือการทำให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยมีงานทำมีความเป็นอยู่ที่ดี มีสุขภาพที่ดีนะครับ สามารถดูแลตนเองครอบครัวนะครับได้ครับ ซึ่งมันก็จะนำไปสู่ผู้สูงอายุด้วยสตรีด้วยเด็กๆด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับมีความสัมพันธ์ต่อเนื่องกันหมดนะครับ นี่คือความสำคัญของข้อหนึ่งก็คือการขจัดความยากจนครับ ซึ่งจะต้องไปตีความแล้วก็นำไปสู่การทำโครงการต่างๆ เพื่อช่วยเหลือตรงประเด็นนี้ครับ ข้อ2นะครับคือการขจัดความอดอยาก และก็สร้างความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับ เนื่องจากในพื้นที่ของเทศบาลตำบลบางปูนะครับ เราก็มีห้างสรรพสินค้านะครับ มีร้านอาหารนะครับ มีผู้ประกอบการที่เกี่ยวกับอาหารหลาย ๆ เจ้า มีวัดด้วยนะครับ สถานที่เหล่านี้นะครับจะมีปริมาณอาหารที่บางครั้งเนี่ยครับมันก็มีการเหลือนะครับ หรือมีการเกินความต้องการนะครับ ทางเทศบาลกำลังคิดโครงการต่างๆ เพื่อจะนำอาหารเหล่านี้ครับไปให้กับผู้ที่ยากไร้นะครับ หรือผู้ที่เราทำการสำรวจหรือลงทะเบียนไว้ว่ามีความต้องการปริมาณของอาหารนะครับ หรือไม่มีความสามารถในการหาอาหารได้น้อยครับ อาหารพวกนี้จะได้ถูกนำไปส่ง หรือผู้ประกอบการต่างๆ สามารถที่จะนำอาหารเหล่านี้ครับมาทำกิจกรรมร่วมกับเทศบาล เพื่อให้เรานำอาหารเหล่านี้เข้าถึงประชาชนที่มีความต้องการได้ครับ นับเป็นความยั่งยืนทางด้านอาหารที่สำคัญมากนะครับ เพราะอาหารจะไม่ถูกเหลือทิ้งเลย แล้วก็นำไปให้กับคนที่มีความต้องการจริง ๆ ได้ครับ ข้อ3ครับส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนนะครับ ข้อ3เนี่ยจะเข้ากับงานของเทศบาลในกองสาธารณสุขอย่างเต็มที่เลยครับเพราะว่าการจะมีความเป็นอยู่ที่ดีนั้นนะครับก็ต้องปราศจากโรคด้วยนะครับเรื่องของขยะเรื่องของการพ่นหมอกยุงลายการลอกท่อการที่น้ำไม่ท่วมการที่มีชีวิตที่ดีเนี่ยครับเป็นหน้าที่ของเทศบาลตำบลบางปูอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของข้อ3เนี่ยทางเทศบาลเนี่ยมีโครงการต่างๆที่จะยกระดับการช่วยเหลือประชาชนการบริการประชาชนการเก็บขยะที่ทันท่วงทีตัดหญ้าสุนัขจรจัดต่างๆนะครับ ข้อ4ครับส่งเสริมโอกาสในการเรียนรู้ครับในการดูแลของเทศบาลตำบลบางปูนะครับเรามีโรงเรียนเทศบาลอยู่แล้วทั้ง3แห่งนะครับแล้วก็ยังมีโรงเรียนเอกชนต่างๆอีกด้วยนะครับทั้งระดับมัธยมนะครับแล้วก็ประถมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเรียนรู้แล้วเนี่ยเรามีโครงการอยู่แล้วครับที่จะดูแลเด็กๆนะครับแล้วก็เป็นโครงการที่ทันสมัยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันในการเช็คอินเด็กๆนะครับเวลาเข้าโรงเรียนว่ามาถึงโรงเรียนแล้วกลับออกไปแล้วตรวจอุณหภูมินะครับรวมถึงค่าฝุ่น PM ด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นการยกระดับการบริการเด็กๆตอนนี้ผมได้นำโครงการเข้ามาเพื่อจะดูว่าเราสามารถสร้าง smart ห้องเรียนได้ไหมนะครับเป็นห้องเรียนที่เป็นห้องเรียนอัจฉริยะ แล้วก็มีเรื่องของการสอน robot หุ่นยนต์ต่างๆในอนาคตนะถ้าเป็นไปได้โครงการที่ทำอยู่แล้วตอนนี้มีเรื่องของการนำครูต่างชาติเนี่ยเข้ามาสอนให้เด็กๆด้วยนะครับเพื่อให้เด็กๆพูดภาษาอังกฤษได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ข้อ5ครับการสร้างความเท่าเทียมครับให้แก่สตรีแล้วก็เด็กหญิงทุกคนครับในประเด็นนี้นะครับด้วยเทรนด์ของโลกนะครับที่มีความหลากหลายทางเพศที่มากขึ้นนะครับเทศบาลตำบลบางปูเนี่ยก็ไม่ได้เลือกปฏิบัตินะครับในการที่เป็นพนักงานของภาครัฐและเอกชนก็ดีรวมถึงการปฏิบัติตนในระดับเด็กนักเรียนก็ดีเนี่ย เด็กผู้หญิงนะครับหรือเพศทางเลือกต่างๆเนี่ยครับเราไม่ได้ปิดกั้นครับทุกคนมีโอกาสที่ได้แสดงความสามารถนะครับแล้วก็รับตำแหน่งใหญ่ๆทั้งหลายนะครับของเทศบาลก็ดีหรือของหน่วยงานต่างๆก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการความเท่าเทียมทางเพศเนี่ยทางบางปูยั่งยืนเนี่ยเชื่อมั่นว่าครับจะสามารถทำได้ดีมากๆครับในอีกประเด็นหนึ่งครับของข้อ5เนี่ยผมอยากจะพูดในส่วนของความปลอดภัยในการใช้ชีวิตนะครับของผู้หญิงนะครับต้องมีความปลอดภัยที่มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของกล้อง CCTV ต่างๆและความปลอดภัยในชุมชนต่างๆในมุมอับแสงสว่างไม่เพียงพอสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่ทางเทศบาลเนี่ยมอง ถึงปัญหาเหล่านี้ครับในแผนที่เรากำลังจะทำเพื่อให้บางปูยั่งยืนเนี่ยก็จะมีเรื่องพวกนี้อยู่ในแผนที่จะพัฒนาพื้นที่ด้วยครับ ข้อ 6 ครับ การจัดการน้ำอย่างยั่งยืนและพร้อมใช้สำหรับทุกคนนะครับแต่ท่านที่อยู่ในพื้นที่ของเทศบาลตำบลบางปูจะทราบนะครับ ว่าตอนนี้ ทางเทศบาลกำลังขับเคลื่อนเรื่องของโครงการน้ำประปานะครับให้เข้าถึงชุมชนนะครับ ในการใช้น้ำบาดาลในอดีตที่ผ่านมา ทุกวันนี้ก็มีการลดลงและก็คุณภาพที่ต่ำลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามผลักดันให้ทุกท่านเนี่ยเข้าถึงน้ำประปา ซึ่งเป็นน้ำที่สะอาดและมีคุณภาพสูงนะครับ ในอีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมทางน้ำนะครับ เราก็ร่วมกับ ทาง กรมอุตสาหกรรมนะครับต่างๆ แล้วก็เรื่องของหน่วยงานทางสาธารณสุขของเทศบาลเนี่ยในการตรวจคุณภาพน้ำแล้วก็รับเรื่องร้องเรียนต่างๆ ประชาชนทุกคนสามารถที่จะแจ้งเบาะแสหรือแจ้งข้อมูลนะครับสำหรับการปล่อยน้ำเสียต่างๆ แล้วทางเทศบาลก็จะเข้าไปดำเนินการอย่างเต็มที่ครับในการดูแลเรื่องนี้ เพื่อให้เป็นความยั่งยืนทางน้ำนะครับในพื้นที่ของเราต่อไป เพราะเรามีพื้นที่ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มครับ เราจะดูแลอย่างเต็มที่ครับ ข้อ 7 นะครับ การให้ทุกคนได้เข้าถึงพลังงานที่ยั่งยืน และตามกำลังของทุกคนนะครับ ในเรื่องของพลังงานนะครับ ทางเทศบาลตำบลบางปูก็วางโครงการที่จะติดตั้ง ไฟฟ้าในพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เพื่อลดการขโมยสายไฟนะครับ แล้วก็การติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาของเทศบาลนะครับ ที่เราเรียกว่า solar roof นะครับ เพื่อจะลดการใช้พลังงานไฟฟ้านะครับ ที่ผลิตมาจากเขื่อนหรือถ่านหินครับ ตรงจุดนี้ก็เป็นประเด็นที่ทำให้ทุกๆท่านเนี่ยมีการเข้าถึงพลังงานที่ประหยัดมากขึ้นนะครับ และในอนาคตที่จะมีรถไฟฟ้ามากขึ้นเนี่ยเราก็มาวางโครงการในสถานที่ต่างๆ ว่าจะเป็นไปได้ไหมที่จะทำ MOU กับหน่วยงานที่ติดตั้งเครื่องชาร์จไฟฟ้าครับซึ่งอาจจะไปลงที่วัดต่างๆอย่างเงี้ยครับ เวลาคนมาไหว้พระก็สามารถที่จะชาร์จไฟฟ้ารอไว้ทำให้ทางวัดก็มีรายได้ส่วนหนึ่งประชาชนก็สะดวกในการใช้ไฟฟ้าที่เป็นพลังงานสะอาดด้วยในการขับรถยนต์ครับที่จะมาผ่านในเส้นทางนี้ต่างๆ ทางเทศบาลก็กำลังคิดโครงการพวกนี้อยู่ครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของพลังงานสะอาดเนี่ยเราคำนึงถึงครับ เพื่อให้บางปูยั่งยืนทางด้านพลังงานครับ ข้อ 8 ครับ การส่งเสริมเศรษฐกิจที่ยั่งยืนนะครับ ในพื้นที่เทศบาลตำบลบางปูเนี่ยมีมุมของเศรษฐกิจหลายแบบนะครับ เป็นอุตสาหกรรมก็มี เป็นเศรษฐกิจทางด้านอุตสาหกรรมอาหารก็มีนะครับ ที่อยู่อาศัยนะครับ แม้กระทั่งเกษตรกรรมก็มีครับ เรามีประมงพื้นบ้านอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกมิติของเศรษฐกิจที่อยู่ในพื้นที่นะครับ เทศบาลตำบลบางปูไม่ทอดทิ้งนะครับ พยายามคิดโครงการที่จะเข้าไปช่วยเหลือ อย่างโครงการที่ผ่านมาท่านนายกก็มีการนำทีวีไดเรกนะครับเข้ามาช่วยขายมีการตั้งตลาดชุมชนนะครับเพื่อช่วยให้ชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยสามารถทำมาหากินได้ ให้คำปรึกษาเรื่องแพคเกจจิ้งการตลาดต่างๆ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนอยู่ได้ในเศรษฐกิจทุกมิติทั้งระดับเล็กกลางใหญ่ บางปูก็จะยั่งยืนครับ ข้อ 9 ครับส่งเสริมอุตสาหกรรมที่ยั่งยืนครับและนวัตกรรมครับสิ่งนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าบางปูเนี่ยมีพื้นที่ของการทำอุตสาหกรรมค่อนข้างเยอะมากนะครับและในส่วนของนวัตกรรมเองก็เป็นอนาคตของพื้นที่บางปูเลยรวมถึงประเทศชาติด้วยถ้าเกิดเราสามารถสร้างนวัตกรรมใหม่ๆได้นะครับโดยไม่ง้อจากต่างประเทศเนี่ยแล้วก็เหมาะสมกับบริบทของเราในงบประมาณของเราเราก็สามารถจะพัฒนาพื้นที่ได้ในสิ่งประดิษฐ์ต่างๆที่เราคิดขึ้นมาเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการส่งเสริมทางด้านอุตสาหกรรมและก็นวัตกรรมเนี่ยถือเป็น หน้าที่หลักเลยของเทศบาลตำบลบางปูในอนาคตครับที่ต้องคิดโครงการต่างๆเพื่อให้คนในพื้นที่เนี่ยมี soft skill แล้วก็มีไอเดียมีแรงบันดาลใจในการประดิษฐ์คิดค้นสิ่งใหม่ๆต่างๆเพื่อมาพัฒนาพื้นที่ครับ ในข้อ 10 ครับลดความเหลื่อมล้ำทั้งภายในและในต่างประเทศนะครับในความชัดเจนของข้อนี้นะครับสำหรับเทศบาลตำบลบางปูนะครับโดยอ้างอิงจากหลัก SDG ก็น่าจะเป็นความเหลื่อมล้ำภายในก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในระดับของประชากรที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆทั้งระดับผู้ประกอบการเจ้าของกิจการจนถึงระดับแรงงานเนี่ยครับเราจะ สร้างโครงการต่างๆให้อยู่ร่วมกันได้โดยไม่มีความเหลื่อมล้ำครับทุกคนสามารถมีความสุขในการดำเนินชีวิตในพื้นที่บางปูมีอาหารการกินในราคาที่เหมาะสมกับตัวเองมีร้านค้าในทุกระดับมีห้างมีผู้ประกอบการต่างๆบ้านเช่าหรือว่าอพาร์ตเมนต์หรือที่อยู่อาศัยในทุกระดับแล้วสามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับอย่างมีความสุขสิ่งนี้ผม เชื่อว่าโครงการต่างๆของเทศบาลตำบลบางปูเนี่ยจะสามารถลดความเหลื่อมล้ำตรงประเด็นนี้ได้นะครับ ข้อ 11 ครับการสร้างเมืองและตั้งถิ่นฐานที่ปลอดภัยครับ ตรงประเด็นนี้นะครับเทศบาลตำบลบางปูไม่ได้นิ่งนอนใจในการที่จะทำแผนนะครับแล้วก็สร้างโครงการต่างๆเพื่อความปลอดภัยทั้งกล้อง CCTV นะครับหน่วยงานเทศกิจรวมถึงบรรเทาสาธารณภัยนะครับที่มีประสิทธิภาพนะครับเท่าที่ผ่านมานะครับหน่วยงานบรรเทาสาธารณภัยของเราเนี่ยทำงานหนักตลอด 24 ชั่วโมงในการช่วยเหลือประชาชนในทุกมิตินะครับและในอนาคตเนี่ยเราก็จะพัฒนาหน่วย เคลื่อนที่เร็วนะครับเพื่อรับเรื่องร้องเรียนแล้วเข้าไปช่วยเบื้องต้นนะครับแม้กระทั่งในวันหยุดหรือในช่วงเวลากลางคืนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งถิ่นฐานที่ปลอดภัยในพื้นที่บางปูเนี่ยมีความสำคัญมากเพราะเรามีประชากรแฝงที่มาเป็นแรงงานเยอะมากการดูแลเรื่องเหล่านี้เราไม่ได้นิ่งนอนใจครับในเรื่องโครงการต่างๆเราก็เตรียมรับมือไว้แล้วครับ ข้อ 12 ครับสร้างรูปแบบการผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืนครับในส่วนของการผลิตนะครับมันจะมีรูปแบบของการทำงานต่างๆที่ จะต้องล้อไปกับ SDG นะครับสมมุติว่าการผลิตหนังนะครับในอดีตเราทำหนังที่ย่อยสลายยากมากปัจจุบันเราก็มีการทำหนังที่มีการ ย่อยสลายตามธรรมชาติได้ง่าย นี่ก็คือการทำให้เกิดการผลิตที่ยั่งยืนนะครับ ในส่วนการบริโภคถ้าเกิดว่าเรานำ product ที่สร้างขึ้นมานะครับนำไปใช้เกิดความคุ้มค่าที่สุด และเมื่อเป็นขยะเราก็มีการแยกขยะนะครับ เอาไปกำจัดตามความเหมาะสม อันไหนที่รีไซเคิลได้เราก็ทำโครงการที่จะรีไซเคิลสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นการบริโภคที่ยั่งยืน ทางเทศบาลตำบลบางปูกำลังจะคิดโครงการที่จะอบรมนะครับผู้ประกอบการและก็ประชาชนนะครับให้มีความรู้ในทั้งฝั่งการผลิตและการบริโภค เพื่อให้มีขยะน้อยที่สุด แล้วก็ใช้ของให้คุ้มค่าที่สุดครับ ในข้อ 13 ครับ การดำเนินการอย่างเร่งด่วนในการลดปัญหาโลกร้อนครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าปัญหาโลกร้อนเกิดจากอะไรครับ มันเกิดจากมลภาวะนะครับในหลายมิตินะครับ จากตอนแรกที่มันเป็นเรื่องของก๊าซเรือนกระจก ก็เกิด Greenhouse Effect นะครับจนปัจจุบันเนี่ยมันมีการสัมพันธ์กันทั้งหมด ไม่ว่าจะปล่อยน้ำเสียลงไปหรือปัญหาขยะนะครับ แล้วก็มลพิษทางอากาศทั้ง 3 ทางนี้ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเทศบาลตำบลบางปูก็จะมีโครงการครับที่จะเรียกผู้ประกอบการเข้ามานะครับ เพื่อตรวจสอบแล้วก็ให้ความรู้ด้วยนะครับ แต่ผมเชื่อมั่นว่าผู้ประกอบการในพื้นที่ของเรานะครับ ก็ปฏิบัติตามกฎหมาย แล้วก็มีนวัตกรรมต่างๆ ที่จะมาช่วยในการตรวจวัดต่างๆนะครับ ไม่ว่าการแจ้งผลของคุณภาพน้ำเรียลไทม์แม้กระทั่ง e-nose นะครับในการวัดค่ามลพิษหรือกลิ่นเหม็นต่างๆ ที่ปล่อยออกสู่สิ่งแวดล้อมในพื้นที่ของบางปูนะครับ เพราะฉะนั้นในอนาคตผมเชื่อว่าถ้าทุกคนอยู่ในกฎในกรอบของกฎหมาย แล้วก็นำนวัตกรรมเข้ามาช่วยปรับโรงงานให้มีคุณภาพสูงนะครับในทุกมิติ ปัญหาโลกร้อนเราก็จะช่วยลดได้ครับ นี่ก็คือความยั่งยืนที่แท้จริงทางด้านอากาศเลยครับ ข้อ 14 ครับ การอนุรักษ์และใช้ประโยชน์กับทรัพยากรทางทะเลอย่างยั่งยืนครับ ตรงประเด็นนี้นะครับเทศบาลตำบลบางปูเรามีพื้นที่ที่ติดชายทะเล แล้วก็มีกลุ่มของประมงพื้นบ้านด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีตลาดที่ขายสินค้าท้องถิ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลเรื่องนี้เป็นความจำเป็นมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประมงที่ถูกกฎหมายนะครับ ใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสม แล้วก็เข้าไปดูว่าชาวประมงเหล่านั้นนะครับ เขาขาดเหลืออะไรในเรื่องของการซ่อมเรือการหาอุปกรณ์ แล้วก็การจำหน่ายสินค้านะครับ ที่ต้องทันยุคทันสมัยเทียบกับปัจจุบันนะครับ รวมถึงการปล่อยน้ำเสียต่างๆนะครับ ที่เป็นทางฝั่งริมทะเลนะครับ ทั้งสองส่วนนี้ครับทางเทศบาลตำบลบางปูมีแผนที่จะดำเนินการทั้งสองด้านเลยครับ เพื่อให้บางปูยั่งยืนอย่างแท้จริงครับ ข้อ 15 ครับ ส่งเสริมการใช้ประโยชน์ของระบบนิเวศบนบกอย่างยั่งยืนครับ ในส่วนของเทศบาลตำบลบางปูนะครับ เราก็มีสวนสาธารณะที่เรากำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ภายในปีนี้ก็จะเห็นรูปเป็นร่างที่ชัดเจนมากขึ้น เรามีทางจักรยานริมน้ำจืดนะครับที่เราปลูกต้นไม้ตัดแต่งตลอดแนว ซึ่งเราไปดูงานจากสวนนงนุชนะครับซึ่งเป็นที่ปรึกษาทำให้ต้นไม้เราสวยงามแล้วก็สะอาดตานะครับเรามีไร่น้ำบางปูนะครับที่เรากำลังคิดโครงการที่จะปรับปรุงตรงนั้นเนี่ยให้เป็นศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้เป็นศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงนะครับมีฟาร์มเลี้ยงไก่อะไรแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบนิเวศต่างๆที่อยู่บนบกในส่วนของพื้นที่ของเทศบาลตำบลบางปูเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีโครงการที่ เพิ่มคุณภาพชีวิตแล้วก็เป็นต้นแบบให้เด็กๆไปเรียนรู้หรือมาดูงานได้นะครับเพื่อความยั่งยืนที่แท้จริงเช่นกันครับ ข้อ 16 ครับส่งเสริมสันติภาพและการเข้าถึงระบบยุติธรรมอย่างเท่าเทียมครับในส่วนของเทศบาลตำบลบางปูนะครับผมได้เน้นย้ำนะครับให้ข้าราชการทุกท่านเนี่ยรับเรื่องร้องเรียนนะครับไม่ว่าประชาชนจะร้องเรียนเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่เราต้องรีบดำเนินการนะครับส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจนำเรียนท่านผู้บริหารเพื่อให้สั่งการในการแก้ไขปัญหาทันท่วงทีนะครับไม่ดองงานแล้วก็รับฟังประชาชนให้มากที่สุดนะครับ สิ่งนี้ครับการที่เราแก้ปัญหาความเดือดร้อนประชาชนเนี่ย ประชาชนก็จะรู้สึกว่าเขาได้รับความเป็นธรรมนะครับนี่คือการเข้าถึงความเป็นธรรมแต่มีโครงการหนึ่งที่ผมเพิ่งรับข้อมูลมานะครับก็คือในอนาคตเราอาจจะมีห้องไก่เกลี่ยโดยเรามีท่านผู้พิพากษาสมทบนะครับหรือว่ามีเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการอบรมนะครับในการไกล่เกลี่ยเรื่องร้องเรียนกระทบกระทั่งกันของเอกชนต่างๆนะครับโดยเราจะมีห้องกลางอยู่ที่เทศบาลครับเวลาเกิดเคสเราก็นำเรียนเข้าไปนัดผู้ร้องผู้ถูกร้องนะครับแล้วก็ผู้ไกล่เกลี่ยเข้ามาช่วยในข้อกฎหมายต่างๆนะครับเพื่อให้ทุกคนได้รับความเป็นธรรมครับสิ่งนี้ถ้าเกิดขึ้นได้ก็จะเป็นความยั่งยืนทางด้านความเป็นธรรมการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมที่แท้จริงครับ ข้อ 17 ครับการสร้างความร่วมมือในระดับสากลเพื่อความมั่นคงที่ยั่งยืนครับ ในส่วนของการพัฒนาพื้นที่นะครับเทศบาลตำบลบางปูนะครับถ้าเกิดเราดำเนินการทุกอย่างไปตามยุทธศาสตร์ของความยั่งยืนของยูเนสโกนะครับผมเชื่อมั่นว่าพื้นที่ของเราจะมีการพัฒนาขึ้นมาอย่างยั่งยืนที่แท้จริงเวลาที่มีนักลงทุนต่างชาตินะครับ มาลงทุนในหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะครับห้างร้านต่างๆเนี่ยเขาก็สามารถที่จะต่อยอดความยั่งยืนนั้นเป็นสากลเดียวกันได้เลยนะครับเพราะเรายึดหลัก SDG จากยูเนสโกทั้ง 17 ข้อเดียวกันนะครับก็ทำให้ภาพรวมทั้งหมดของความร่วมมือนั้นเนี่ยเป็นระดับสากลที่แท้จริงเชื่อว่าทุกท่านนะครับเมื่อได้ฟังมาถึงตรงนี้นะครับก็จะทราบถึงยุทธศาสตร์นะครับของความยั่งยืนที่แท้จริงซึ่งนำไปสู่คำว่าบางปูยั่งยืนนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านนะครับติดตามนะครับว่าบางปูยั่งยืนเราจะทำอะไรต่อไปเราจะไปสัมภาษณ์ใครเราจะไปคุยกับผู้ประกอบการต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนทางร้านอาหารและก็หน่วยงานวัดต่างๆนะครับว่าทุกวันนี้นะครับเขาทำตามยุทธศาสตร์ของยูเนสโกอยู่ไหมเขาอาจจะไม่รู้ตัวว่าเขาทำอยู่นะครับแต่ทั้งหมดนั้นนะครับมันคือความยั่งยืนของบางปูที่แท้จริงครับเพราะฉะนั้นฝากติดตามโครงการบางปูยั่งยืนด้วยนะครับ